สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับสุขุสุขคนนะคะเมื่อนี้ อันแอดกับพาแฟนคลับมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนาะค่ะงวดที่แล้วก็พาพาแฟนคลับมาอยู่นะคะงวดนี้ก็มาอีกค่ะ ก็ได้ยินว่ามีคนมีโชคมีลาภอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยเมื่อนี้แอดกะ ได้ติดตามข่าวเนาะ มันใกล้จะถึงวันแล้วค่ะพอดีว่าโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องกะสิพาแฟนคลับเข้าไปติดตามมาค่ะ ว่างวดนี้เขาจะได้โชคลาภตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามแอดเข้าไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตแล้วนะคะ เช็คอินที่นี่ค่ะตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตค่ะพี่น้อง มาเท่าใดก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดค่ะพี่น้อง สถานที่บรรยากาศดีคือเก้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาโชคเอาลาภเนาะกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีคนถูกเยอะไหม
เยอะครับ
เหรอ
เขาได้จากจับปิงปองในถ้ำ
อ๋อ ได้จากจับปิงปองเนาะ ก็ได้ยินว่ามีคนโชคดีเยอะอยู่
ใช่ครับ เยอะครับ
พอดีแอดก็มาทำข่าวให้แฟนคลับดูนะคะ พอดีก็เลยเจอพี่เขาก็เลยถามเขาได้ยินข่าวว่าคนถูกเยอะเนาะ
ใช่ครับเยอะเก้าสี่
เนาะเขาจับปิงปองได้ใช่ไหม
เขาจับปิงปองได้ครับ
อ๋อ มีคนมาแก้บนหรือยัง
มาครับ
เหรอ
ทุกวันเลย
เหรอ
ใช่ครับ
วันนี้มีไหมวันนี้
วันนี้ยังไม่มีครับ
เหรอ
วันนี้เพิ่งเริ่มต้น
เพราะว่ามาแต่เช้ามาจอดรถรอตั้งนานนะนี่ ส่งนักเรียนมาก็เลยไปจอดอยู่ข้างบนนั่น
อ๋อ อาจารย์จะลงมาประมาณสิบโมงครึ่งประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าจะลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าเลขที่อาจารย์ให้ในกระดานก็ยังไม่เข้าเนาะงวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วไม่เข้า
เนาะ
ครับ
แต่แต่ก็มี ได้ยินผ่านๆหูมาอยู่นะว่า โชคดีอยู่
นั่นแหละครับ
<laughs> โชคดีเยอะอยู่ แต่ไม่รู้เขาไป
เขาไปพลิกแพลงเอา
กับเออ ไปพลิกแพลงยังไงกับยังไงเนาะ
เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเนาะ
ใช่ใช่
เราไม่ชอบแล้วก็ผ่านไปเป็นตัวอื่นใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่ ใช่
แต่งวดนี้ก็ลงแล้วนะลงกระดานอ่ะ
ฮะ เห็นอยู่เห็นอยู่ในเฟซอยู่
วันนี้ เห็นบอกมั่นใจมาก
ใช่ไหมมั่นใจมากเนาะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ยังไงจะไปถ่ายทำให้แฟนคลับดูอีกทีหนึ่ง
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ แฟนคลับเนาะค่ะ แอดก็พาพี่น้องมาแล้วมาฮอตตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเหมือนเดิมละค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ คนก็มาแต่เช้าแต่เช้าไหมค่ะ โอ้พี่น้องเสื้อจะบอกว่าเขามาอันข้างในนี่อากาศดีดีเด้ ดีดีมากอะ่ะ มันมีความสดชื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาแฟนคลับเข้าไปเนาะค่ะเนาะ คนก็มาแต่เช้าได้แอดส่งนักเรียนนะแอดก็มาเลยไหม นายเชียนคือผ้าได้อยู่
มันมีตัวได้หรอยี่สิบ
เลขห้าน้อยเขาก็งวดได้เนาะของเพิ่นเนาะ
แม่นเขาหัวเอาหน่อย
บ่
ยี่สิบแปด
ได้แล้วบ่คุณตา เอาหรือยัง
เห็นเห็นแปดอยู่หั่น
เห็นอยู่ไส
มันมีเลย
เห็นแปดบ่
แม่น
เห็นน้ำกุมารเพิ่นบ่
ขอนกุมารน้อยเพิ่นนี่แหละ
โอ้บ่
แปด
เห็นน้ำผู้น้องบ่ อันนี้เอิญผู้น้องบ่ อันนี้เอิญผู้น้องบ่
อัน อันอันนี้ซื้อซื้อจุกครับ
อันนี้ อันนี้ซื้อหยัง
จุกมันเป็นกุมารีครับเป็นผู้ยิ่งอันนี้เป็นผู้ชายครับ
อ๋อ อ๋อ
เมนครับ
อันใดกับผู้หญิง
อันอันคุณครับผู้พูดผู้ยิ่ง
อ๋อผู้ผู้ใหญ่ๆนะผู้หญิง
เมนครับหรือผู้ชาย
โอ้ค่ะ ซื้ออันซื้อว่าอันกุมารีบ่
เมนครับคือกุมารีคือชื่อจุกครับ
อ๋อ อันนี้ซื้อจุก
เมนครับ
เป็นน้องบ่คือเป็นจังได
เมนเป็นเป็นน้องครับ
อ๋อ เป็นน้อง กุมารีนี่เป็นเอื้อย
เมนครับ
มีน้องจากอัน เพิ่นเพิ่นมีเพิ่นมีน้องจากอันนั้นสองสามบ่คือจะไดอันนั้นก็แม่นบ่
นะครับ เมนอะไรเป็นอันครับมันเป็นเงินกับพ่อครับ
โอ้
ครับ ครับ
ค่ะแฟนคลับสิพาแฟนคลับ อัน เวียนขอโชคลาภกับอัน เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จะมีครับจะมี
อันนี้ก็เป็นรอบที่หนึ่งนะคะ
ครับแต่ว่าไม่มีพอครับ เอามาแล้วครับ
รอบที่สองค่ะพี่น้อง รอบสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะพาแฟนคลับไปเสี่ยง ตัวเลขนะคะ
อาจารย์ อาจารย์ท่านอยู่เรื่องมากอยู่ครับ แล้วแบบเหมือนปั้นนี่คือสอนเรื่องสักเกี่ยวกับปั้นปั้นเนี่ยเลยครับ คือสี่คือสองครับ เนี่ยไปสอนนะมาสั่งเลยก่อนไปกินเขาแล้วก็จะเอาเอา ครับ ตามนี้เขาบอกเด้อ
ไปค่ะ ไปเสี่ยงโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ จักสิได้ตัวใดละขอให้อันเฮาโชคดีนะโชคดีนะ กันสุกูทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอามุมเก่านี่แหละ เดี๋ยวเราจะกลับมาเบิ้งไม้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไม้สักก่อนเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาขอโชคกับอัน เพิ่นเด้อค่ะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตค่ะก้อนสิมาไหว้กะ ทำบุญค่ะตามจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ กะ ย่างบนสะก้อนสามรอบค่ะพี่น้อง แล้วก็มาไหว้ คาถาบูชาเนาะค่ะเนาะ แอดกะไหว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นั้นได้ จุดธูป ขอพรขอโชคขอลาภให้เฮาโชคดีเนาะค่ะงวดสิมานี่แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดสิพาแฟนคลับทายเบิ้งสะก้อน ตอนนี้ ให้เพื่อนไม้สะก้อนเนาะให้เพื่อนให้โชคสะก้อนเดี๋ยวเราจะมาทายให้เบิ้งอีกครั้งหนึงค่ะ ตอนนี้แอดสิพาแฟนคลับทายเบิ้งบรรยากาศกันเนาะค่ะ ให้ถอดรองเท้าเหรอ ค่าแฟนคลับเนาะค่ะเมื่อนี้กะแอดกับพาพี่น้องมาทายให้แฟนคลับดูนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคม นะคะ ของอาจารย์น็อตค่ะพี่น้อง เดี๋ยวท้ายให้แฟนคลับเบิ้งเนาะ แฟนคลับก็แคปเอาเด้อค่ะหน้าจอเด้องวดที่แล้วก็มีคนโชคดีอยู่นะ งวดนี้เราก็ต้องตามค่ะ วันนี้มีอะไรสี่สี่แปดสี่สองแปดสี่ หนึ่งแปดสี่ วิ่งสี่เพิ่นว่า สี่แปดสี่สองสี่เจ็ด สี่สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะพี่น้อง อขอให้ทุกท่าน
สี่แปดเจ็ดสี่
แม่นบ่ <laughs> อ้าว แคปไปเด้อแคปไปเด้อค่ะ
จบดีเลย
มักตัวใดค่ะ มักตัวใด
ผมว่าครับ
จ้ะ
ที่แต่
สี่แปดบ่แสดงว่ามักอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม อืม
เห็นก็สะดุดตาเลย
แม่นบ่
อืม
เห็นที่ไหนอ่ะ เอาเหรอเห็นบ่ค่ะเพิ่นเห็นสี่แปดค่ะพี่น้อง
อืม
ค่ะ อ๋อมาแต่ไสค่ะอันคุณพี่
อยู่หนองผาอ้อมนี่จ้ะ
อยู่หน้องพระอ้อมเฮาไกลๆนี่
จ้ะ
แสดงว่ามีโชคอาจารย์หลายรอบแล้วซะเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่
บ่บ่ทันมาจักเทื่อ
โอ้
หัวแต่มาฝันเห็นก็เลยอยากมา
เอา ฝันเห็นเพิ่นบ่
ฝันเห็นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
เอ๊ะ มันเป็นจะได้เว้าให้ฟังอะเด้อ คือเป็นแต่อยากนั้นแท้คือได้ว่าฝันเห็นเพิ่น
อืม เอาจั่งใดบ่เคยเห็นบ่เคยอันนี้จักเทื่อสิเว้าให้ฟัง
เอาเว้าให้หนูฟังแน่เอาเอาเว้าเว้า
ฝันว่าจักเป็นจั่งเป็นสูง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 ใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะแล้ว
บ่ บ่
โดดลอยลงไปจั่งซี้
สูงสูงแล้วผัดโดด
เอออันเป็นคันแม่นก็สิส่ำหลังคาเรือนเราพู้นล่ะ
บ่
โดดลงไปเพิ่นว่าเพิ่นโตโตสีนี่สีน้ำเงินนี่สีทองทองสีเงินนี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นโตผัวเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ โอ้
โตสีทองทองในความฝันนั่นเพิ่นว่าโตสีทองทองน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นโตเมียเพิ่นว่าออกสีทองทองนั่น
ในความฝันบ่ ค่ะ ค่ะ
โดดลงไปบัดนี้ โดดลงไปแล้วไปอ้าปากใส่จั่งซี้บัดนี้โต
อืม
โตผู้ว่าผัวนั่นบ่ได้เฮ็ดหยังอ้าปากซื่อๆโตผู้เป็นนั่นเมียนั่นอ้าปากโดดย้อยกายไปพุ่นแต่พัดไปเอาหัวไปโขกป้ายทะเบียนรถเขาเจ้าโขกคือสามเที่ยจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
โซมานี่ป้ายทะเบียนรถแต่ว่ามันออกไปแล้วล่ะของเขามันออกหกศูนย์ไหมตอนนั้นไหม
อ๋อค่ะ
มันเนียน เอ้า คันว่าสั่นกันให้สิมาให้โชคให้ลาภก็โชคโชคคันไปตบป้ายทะเบียนรถมันคันฝันงวดนี้มันผันบ่ออกคันไปออกงวดรุ่นนี้สิแหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ มันขามงวดหนึ่ง
เออคันคันบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
ก็เลยส่วนน้องโอ้ยเพิ่นนำพาข่อยไปต่อข่อยฝันเห็นแจ้งหยังข่อยฝันเห็นนั่นปู่พญานาคมาพาข่อยไปแน่ข่อย้ว่า
โอ เจ้าต้องไปไหว้พญานาคเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอั่นแม่นี่เกิดปีมะโรงแล้วก็วันเสาร์จังสิแหม่
เออ ค่ะ
เห็นมาแล้วท่านอาจารย์เพิ่นว่าสิมาอั่นนี่
อืม อาจารย์เพิ่นยังบ่ลงมาสี่โมง
อืม สี่โมง
จ้ะใกล้แล้วเหลือบ่กี่นาทีดอก โอ
ก็เลยเห็น้ คืออยากมาเฮ็ดอีหยังนำเพิ่นจังซี่แหม
โอ้จังปรึกษาเพิ่นเนาะ
อืม
ว่าเฮาสิจั่งใด
ว่าในความความฝันคือฝันว่าจังซั่นบ่เคยเห็นในเกียรนี่บ่ได้มีความบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักในเฟซในไลน์พร้อมบ่ฮู้จัก
โอ้ บ่ โอ้บ่จัก
บ่ฮู้จักเบิ่งบ่เป็นแต่ว่าเห็น
แสดงว่าเพิ่นไปหาอัตโนอันนั้นซั่นน่ะ
อืม เห็นแตะป้ายเห็นแตะป้ายมันไปติดไว้ว่าอั่นกูดใหญ่อาจารย์ออฟวังพญานาคอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
เอ้าว่าซั่น
วังพญานาค
ฝันมาฝันยามมื้อคืนนั่น
เจ้าฝันเห็นพญานาคเนาะคุณยาย
เออ ฝันเห็นนั่นพญานาคตัวตัวเมียนั่นโดดลงไปนั่นไปหา
ป้า
แต่ว่าตัวผัวนั่นโดดโดดไปอยู่แต่ว่าหังบ่ได้นี่
คุณยายสิมีโชคลาภได้คุณยายมาได้ไหว้
จังว่าสาธุซั่นดอกอืม
เอาอีหลีแล้วเสี่ยงระบอันเซียมสี่หัน
เสี่ยงได้ใบที่สิบแปด
ใบที่เท่าไหร่
สิบแปด
โอ้ใบที่สิบแปดบ่ค่ะ
อืม
ดีอยู่บ่ใบที่สิบแปดนั่น
ก็ดีอยู่
โอ้บ่
จังว่าอั่นโอ้ยห้นห้วยหลายมือแล้ว
จ้า
อยากมาอยากมามาพาข่อยไปมาพาข่อยไปจักเป็นหยังข่อยบ่เคยฝันจักเที่ยซั่นใหญ่ยาวบักใหญ่เลยอยู่โดดไปนั่นในฝันนั่น
จ้า ค่ะ ถือ ฝันแปลกประหลาด
อืม
แต่ว่าก็คิดว่าเจ้าของสิมีโชคก็ต้อง
เออเนาะจ้ะ
ต้องมากราบมาไหว้ขออั่น
อืมก็เลยมาขอพรน้ำปู่เพิ่นนั่นนะ
พ่อน้ำเพิ่นเนาะ ค่ะ หรือว่าสิให้เฮ็ดจังไดอีหยังก็ให้เฮามา
เพิ่นสิให้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแหม
เนาะ
เพราะว่าบ่เคยฝันจักเทื่อตั้งแต่น้อยจนเฒ่าอายุจนป่านนี้แล้วเนาะบ่เคยฝันจักเทื่อ
โอ้คุณยายอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเท่าใดล่ะฮึเกิดศูนย์เจ็ดแม่ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าบ่
ห้าศูนย์เจ็ดบ่
จ้า
จักแล้วเดี๋ยวไล่เบิ่งกันดู
ศูนย์เจ็ดอย่างน้อยก็สิห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
อืม
โอ้เลขนั้นหนึ่งแปดเนาะเจ้าอันเซียมซีได้เนาะ
อืม อืม
เอาขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ
จ้าสาธุจังว่าให้ถือเลขถือเบอร์เด้อปู่เอ้ยดลบันดาลให้สิได้มาสร้างน้ำทำบุญนำเนาะ
สาธุ โชคดีได้อันโชคดีได้อาจารย์เพิ่นสร้างไว้ให้คนมากราบมาไหว้ให้เพิ่นให้เฮาได้มีโอกาสมา
อืม จังว่าอั่น บ่เคยฝันได้เจอโอ๊ยว่าซั่นขี่รถเข้ามาพุ่นแม่เหลียวเห็นอยู่พุ่นแม่นี่ล่ะเพ่นนี่ล่ะนี่ล่ะข้อยฝันเห็นอันนี้ล่ะนี่เพ่น
บ่ เจ้าเพิ่งมาเทื่อแรกวะนี่
แค่แรกเด้อนี่
โอ้เจ้าอยู่ใกล้ๆเจ้าก็บ่เคยมา
บ่ฮู้จักหยังเลี้ยงหลาน
บ่จักเฟซจักไลน์เลย
บ่
โอ้
บ่ได้เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์บ่ฮู้จักหยัง
เขาเจ้ามีโชคกันเถอะเด้ออยู่นี่
โดดอันย้วยลงไปสูงๆจังซี้โดดลงไป
บ่ โอ้ย
แบบอันขี่รถเข้ามาแม่นเขามาทาง
เจ้าคือโชคดีแต่เจ้าฝันเห็นพญานาค
เหลียวเห็นเหลียวเห็นเหมือนเหลียวเห็นทางหน้าเพิ่นอ๋อนี่ล่ะเพ่นนี่เพ่นนี่เพ่นนี่ล่ะนี่ล่ะข้อยฝันเห็นนี่ล่ะนี่ล่ะอันนี้ล่ะนี่ล่ะคือข้อยฝันเห็นเลยเพ่นเพิ่นเว้า
ข้างบนสูงๆบ่ โอ้บ่
มานำมอไซค์นั่น
ป้าเจ้าคือโชคดีแท้
จังว่า
แต่ว่าหนูกับบ่จักคือกันนั่นหลานบอกหนูก็เลยมา
โชคดีบ่เนาะ อืม จ้า
ค่ะ อันคุณยายให้โชคดีเด้อค่ะ เด้อ
จ้าสาธุได้มาทำบุญร่วมกันเนาะ
ค่ะ มาเจอกันก็ดีใจเจ้าเล่าให้ฟังกับคนลุกน้ำ
จ้า ไปเว้าสู่ผู้ใดฟังเขาเจ้าก็ขนลุก
<laughs> ค่ะ
จั่งใด๋ก็ฝันจั่งซั้น